วันนี้วันอาทิตย์นะมีทำบุญ ฝนรินแต่เช้าวันนี้นะ มี คำเตือนมาจากกรมอุตุว่าจะมีฝนตกหนักหลายจังหวัด ทั่วประเทศนะยกเว้นภาคใต้นะมั้ง แล้วก็อาจจะมีน้ำป่าไหลหลากอาจจะมีดินถล่มโดยเฉพาะใน จังหวัดที่มีภูเขา แถบภาคเหนือเนี่ยนะ ใครที่นั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่ามันเกร็งมันเพ่งนะลอง ใช้สูตรที่พระเจ้าได้แสดงเอาไว้นะสัพพกายะปฏิสังเวทีนะ ถ้าจะแปลให้ง่ายๆคือรู้ตัวทั่วพร้อม สัพพกายะ นะ ก็แปลว่ากายสังขารหรือ สิ่งที่มันปรุงแต่งกาย นะ ก็คือลมหายใจที่มันปรุงแต่งกาย นะแต่ถ้าไปดูตามศัพท์จริงๆก็คือการรู้ไปทั้งตัวนั่นแหละนะ นะ อย่างเช่นคนที่มีอาการ โยกอาการหมุนอาการบิดที่คออย่างเงี้ยนะ นะ ลองรู้ไปทั้งตัวแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับอาการโยกอาการหมุนอาการบิดอะไรพวกนั้น นะ ทีนี้ใครที่สามารถที่จะรู้สองอย่างพร้อมกันได้คือรู้ลมหายใจเข้าออกด้วยนะรู้กาย ที่กำลังนั่งอยู่ด้วยนะหรืออีกสำนวนหนึ่งท่านใช้คำว่ารู้กายที่กำลังหายใจอยู่นะ นะถ้าสามารถรู้อย่างนี้ได้มันก็จะทำให้ นะเราไม่ไปเพ่งอย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ไปเพ่งกายไม่ไปเพ่งความคิดไม่ไปเพ่งใจอะไรเงี้ย นะมันจะทำให้ ลดอาการ เผลอเผลอไปเพ่งได้มันเป็นอย่างนั้น นะลองปรับดู ทีนี้คนที่ ติดอยู่ใน นะการปฏิบัติแบบอื่นๆมานะ นะก็ใช้วิธีการอย่างเงี้ยในขณะที่รู้ลมหายใจใจมัน น้อมลงไปในสมาธิน้อมลงไปเล่นใน นิมิตในอะไรก็แล้วแต่นะก็ ให้ทำความรู้สึกว่า นะรู้ลมหายใจอยู่ด้วยแล้วก็รู้กาย ที่ดำรงอยู่ในอาการนั้นๆด้วยนะอย่างเช่นนั่งอยู่เดินอยู่ยืนอยู่อะไรก็แล้วแต่ นะก็จะช่วยให้จิตไม่ดิ่งลงไป นะจมอยู่กับนิมิต นะ จมอยู่กับความคิดอะไรเงี้ย นะก็จะทำให้ เรารู้สึกว่ามันพอดีขึ้นมานะไม่ไปเผลอเพ่ง ไปเผลอจมอยู่กับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนี่นะ หรือเวลาเราง่วงซึมเนี่ยนะมานั่งสมาธิกันตอนเช้าอย่างเงี้ยมักจะมีอาการง่วงซึม นะลองปรับดู นะลองปรับดูว่า ถ้าเรารู้กายไปด้วยได้ไหมในขณะที่รู้ลมหายใจอยู่ นะ หรือแม้กระทั่งรู้อารมณ์อย่างอื่นอย่างเช่นบางคนถนัดที่จะดูพองยุบอย่างเงี้ย นะรู้อาการพองยุบไปด้วยแล้วก็รู้กายที่กำลังนั่งอยู่ นะ นะรู้สองอย่างพร้อมกันลองปรับอย่างเงี้ยดู นะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องมานั่งกันนานขนาดนี้นะ เป็นชั่วโมงชั่วโมง นะบางคนอาจจะนั่งได้แค่ครึ่งชั่วโมงก็ไม่เป็นไร แต่ก็ไม่ควรจะต่ำกว่านั้นนะสิบนาทีสิบห้านาทีอย่าไปนั่งเสียเวลาเปล่า นะจิตไม่ทันจะรวมจิตไม่ทันจะสงบเลย นะ แล้วก็พยายามอย่าหนี พอไม่สงบก็ไม่อยากนั่งอย่างนี้นะ บางคนชอบเป็นอย่างนั้น พอไม่สงบก็เลิกดีกว่าหรือว่ามันนั่งแล้วมันปวดไม่เอาดีกว่า นะก็เลย เลยไม่ไปไหนมาไหนได้แค่นั้นแหละนะ ในการปฏิบัติในรูปแบบ กับการ ทำความรู้สึกตัวในขณะที่ทำงานนะที่จริงแล้วมันก็คือ นะการกำหนดรู้อิริยาบถย่อยนั่นเองนะในขณะที่ทำงานทำการอยู่ นะรู้อิริยาบถย่อยด้วยรู้อาการของจิตอยู่ด้วยนะ นะเบื่อหงุดหงิดโกรธรำคาญอะไรพวกนี้ นะถ้าเราสามารถที่จะนะฝึกตัวเองอย่างเงี้ยตลอดทั้งวัน นะฝึกเวลาก็นั่งสมาธิถ้านั่งแล้วมันรู้สึก มันเกร็งมันง่วงมันซึมมัน ลุกขึ้นเดินซะก่อนนะเดินจงกรมซะก่อน แต่ช้าเร็วเอาที่มันพอดีสำหรับเราอะนะไม่จำเป็นว่าจะต้องเดินท่าโน้นท่านี้ นะ เดินแล้วรู้สึกว่าเออสติสัมปชัญญะมัน อยู่กับกายดีอย่างเงี้ยนะฮะ อยู่กับกายที่กำลังเดินอยู่ได้นะก็ถือว่าใช้ได้ นะ นะไม่ติดรูปแบบ ไม่ติดครูบาอาจารย์จนเกินไปนักนะเพราะว่าสภาวะมันเปลี่ยนทุกวัน นะ บางทีที่ครูบาอาจารย์แนะไว้เมื่อวาน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วมันมาใช้กับเดี๋ยวนี้ไม่ได้ก็ต้องรู้จักปรับ งานพอดี กับเรา นะ อย่ายึดติดรูปแบบมากเกินไป นะแต่ที่สำคัญก็คืออย่าทิ้งหลักนะหลักก็คือ มีทั้งสติและสัมปชัญญะนะมีความเพียร นะ อย่าเอาแค่สติอย่างเดียว นะฉันจะระลึกรู้ลมหายใจที่กำลังเข้ากำลังออกอย่างเดียวเนี่ยไปต่อไม่ได้นะมีสัมปชัญญะก็คือการ รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ด้วย นะ ให้มันคูณไปอยู่อย่างนี้ มันจะลงไปสงบก็ช่างมัน หรือมันจะไปรับรู้ทุกอารมณ์ที่กระทบอยู่ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ช่างมัน นะปล่อยให้เขาทำงานไป นะ นี่ถ้าเรา ปรับตัวได้คล่อง นะเวลาภาวนาก็จะไม่ไปติดอยู่อย่างกับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนะ มันช่วงนี้ในวัดเองก็อาจจะหนวกหูหน่อยนะมี พระกำลังช่วยกัน นะ ปรับแต่งศาลาพงจันทร์ นะเพราะว่าจะทำเป็นสตูดิโอสำหรับ การบันทึกเสียงการถ่ายทำ นะรายการ ของสื่อสติทั้งหมดเนี่ยนะธรรมะออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย นะกำลังปรับสถานที่ก็คงจะหนวกหูวันนี้อีกวันหนึ่ง นะ ทุบปูนตัดปูนอะไรกันหนวกหูหน่อย เลยวันนี้ไปแล้วก็น่าจะเงียบ เงียบลงกว่าเดิม นะตอนนี้ก็รอแบบ นะ ที่สถาปนิกกำลังออกแบบอยู่ กำลังเขียนแบบอยู่นะ เรียบร้อยแล้วก็คงช่างก็คง มาช่วยกันลุมละทีนี้นะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงรื้อ นะของเก่าออกนะปรับแต่ง นะเพราะฉะนั้นก็ โยมที่มาอยู่วัดก็จะหนวกหูหน่อยนะ ยังไงก็ ช่วยกันเซฟตัวเองนะในวัดเราเองนี่ก็ นะ โดยเฉพาะเรื่องของโควิดนะยังไม่ จางหายไปไหนนะตอนนี้ก็ยังมีสถานการณ์นี้อยู่นะปกติเราก็ไม่รับ บุคคลภายนอกนะ ใครที่มาทำวัดสวดมนต์มา อยู่ปฏิบัติที่วัดก็ นะเรายัง ต้อง New Normal กันอยู่เหมือนเดิมนะนะสวมหน้ากากล้างมือ อะไรเงี้ยนะแล้วก็เว้นระยะห่างอะไรเงี้ย นะก็ ปรับให้เหมาะสม นะเดียวกันเราก็ไม่ทิ้งการเจริญภาวนา นะต่อให้มีเสียงดังต่อให้มีอะไรรบกวนก็ ให้คิดว่า นะทุกอารมณ์ที่เข้ามากระทบนั้นเป็นอารมณ์การปฏิบัติทั้งหมด นะ เมื่อเช้านี้เดินออกมาจากกุฏิเนี่ยเห็นหิ่งห้อย อยู่หน้ากุฏิบินไปบินมาอยู่ ไม่เห็นนานมากแล้วนะหิ่งห้อยแถวนี้นะ นะแปลว่า ในวัดซึ่งมีต้นไม้มากเนี่ยก็เป็นที่เหมาะสมที่จะให้ สัตว์เล็กสัตว์น้อยนกหนูปูปีกอะไรก็แล้วแต่นะที่มาอาศัยอยู่ นะ เป็นที่สัปปายะของสัตว์ทั้งหลายแล้วก็ นะควรจะเป็นที่สัปปายะของของโยมที่มาอยู่ ปฏิบัติในวัดด้วยนะหรือญาติโยมที่สัญจรผ่านไปมามีคนเข้าคนออกอยู่เยอะอยู่พอสมควรโดยเฉพาะในวันอาทิตย์อย่างนี้ นะ อย่ามองว่าอันนี้เป็นสิ่งรบกวน นะ อารมณ์ไหนมากระทบก็กลับมาอยู่กับตัวเอง รู้กายตัวเองรู้ใจตัวเองนะสำรวจตรวจสอบดูตัวเองไป นะให้มันเหมาะควร กับสภาพของกายของใจของตัวเองสภาพสังขารตัวเอง นะ ขออย่างเดียวคืออย่าทิ้งความเพียรอย่าทิ้งสติสัมปชัญญะ นะอย่าทิ้งการ นะรู้ในปัจจุบันขณะแค่นั้นเอง ทำอะไรอยู่ให้รู้ทำอะไรอยู่ให้รู้สึกอยู่อย่างเงี้ย นะอยู่ตลอดทั้งวัน จนกว่าจะหลับไป นะจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามอย่างเช่นการความกลัว นะ มานอนในที่ ที่เราไม่คุ้นชินเกิด ความกลัวความระแวงอะไรเงี้ยให้สังเกตดูจิตตัวเอง นะ โดยเฉพาะถ้าเราไม่มีคอร์สเนี่ยเราก็ไม่ได้เปิดไฟ ส่องสว่างตามทางนะ ยกคัทเอาท์ลง เพราะว่าคนที่อยู่กันประจำก็คุ้นชินกับสถานที่อยู่แล้ว นะอย่างอาตมานี่หลับตาเดินยังเดินมาถูกเลยนะ ทั่ววัดเนี่ยนะ นะ ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฉายด้วยซ้ำไป นะ มันอาจจะไม่คุ้นชินพอไม่คุ้นชินก็เกิดความกลัวความวิตกกังวล นะความกลัวความวิตกกังวลเหล่านี้ก็เป็นอารมณ์อย่างหนึ่งที่จะทำให้เราได้ หันมาสำรวจตรวจสอบดูตัวเองนะ นะ มันอารมณ์จะดีหรือไม่ดี นะผู้ปฏิบัติก็มีหน้าที่ที่จะเข้าไปรับรู้ตามความเป็นจริงที่มันกำลังเป็นอยู่แค่นั้นนะ นะอย่าไปปรุงแต่งแต่งเติมอะไรให้มันนักหนา นะถ้าเราฝึกกันอยู่เป็นประจำอยู่อย่างเงี้ยนะก็จะทำให้ นะจิตเป็นกลางต่ออารมณ์ต่างๆได้ง่าย ไม่เข้าไปติดอยู่ ในสภาวะอย่างใดอย่างหนึ่งนานนักนะ ท่านลองปรับดูไม่ว่าจะโยมที่อยู่ที่นี่หรือโยมที่ นะฟังอยู่ ในขณะเนี้ยนะ นะ โยมที่ลุกขึ้นมาสวดมนต์ทำวัดพร้อมๆกับพระเนี่ย นะแล้วก็ฟังธรรมกันทุกเช้าอย่างเงี้ยนะฮะลองปรับ นะใจตัวเองดูนะปรับการรู้สึกตัวการรู้ตัวทั่วพร้อมของตัวเองนะให้เหมาะควรแก่สถานการณ์นั้นๆนะก็จะทำให้ ไม่ไปติดขัดอะไรอยู่ตรงไหน นะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราสวดมนต์ ก่อนเวลาสักห้านาทีนะจะได้ไปเตรียม พื้นที่ที่จะให้โยมทำบุญวันอาทิตย์กันนะ